นี่
สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเบอร์สุขูสุคนเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดี
มื้อนี้พาพี่น้องมาหาหน่อไม้แล้วก็เก็บมะกอกแต่พี่น้องต่อจากคลิปเลยที่แล้วเนาะคลิปที่แล้วเราไปงมหอยแล้วก็หาหน่อไม้แต่ว่าเราหายังบ่พอกันเลย มาหาต่อแต่พี่น้องต่อจากคลิปเมื่อกี้ไผที่ยังบ่ทันได้เบิ่งคลิปงมหอยก็ย้อนไปเบิ่งได้เด้อพี่น้องเด้อหอยเฮาได้หลายหลาย นี่พี่น้องนี่ตัวบักใหญ่หอยก็ได้ทั้งอีปูแดงหอยได้ทั้งปลา วันนี้จอนนี่ก็จะพาแม่มาหาหน่อไม้ไปแกงแต่พี่น้องอีแม่ว่าอยากกินมาซ่าน
เยอะแยะก็น้ำมันยามนี้นะ
หน่อไม้ยามนี้มันหายากแล้วก็แซ่บพี่น้องมัน แล้วก็หายากแล้วเพราะว่าวิทน้ำฝนแล้วดิ แล้วก็สิไปเก็บมะเกาะแล้วก็เมื่อพี่น้องมะเกาะเขากะ สะออนนี่พี่น้องมาออกมะกอกเขากะสะออนมันหลายอีพ่อเอาเมื่อมันสองเทื่อแล้วบ่แม่
แม่น ของเทื่อละ
อีพ่อว่าให้มันสุกยังมาเอาว่าซั่นบัดนี้ จนนี้สิเก็บเมื่อก่อน ก็ก็บ่ใหญ่ปานใดเนาะแต่มากมันเป็นหลาย เก็บเมื่อสองเทื่อแล้วพี่น้องมะกอกก็ได้เก็บเมื่อได้กะ บ่แม่นว่าเก็บเมื่อน้อยได้เก็บเมื่อบ้าหลายกินกุ้มเป็นเดือนสองเดือน
ไม่ได้แล้วเรามายามนี้นะตาที่ละ
หาหน่อไม้ยามนี้หายากพี่น้อง
มันจะไปสุดนะ
เบิดละติสุมนี้ไปเบิ่งสุมใหม่
ไป
ป๊าดพี่น้องสุมน้อยพัดมี
น้อยมาพริก
น้อยมักเพชรว่าซั่นแม่ว่า เพชรเล็กขี้หนูว่ะพี่น้อง <laughs> สุมน้อยพัดมีนอบักงามสามนอพุ่น่
นี งาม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 
เบิ่งไหม ว่าสุมมีใหญ่หะนะใหญ่ให้ใหญ่ว่ากะบ่มีฮอดนอ
น้อยมักพริกขี้หนู
ตั้งว่าสามนอนะแม่เนาะสุมน้อยๆนึง
<laughs> สุมใหญ่แล้วบ่มี สุมใหญ่มันบ่ปกระยะนี้
มันป้งแต่หัวปีพุ่นนะ
มัน
มันยาวหมดแล้วพี่น้อง
ยาวแล้ว
เป็นจักตอกมาแล้ว
เป็นไม่ที่สวน
แม่น ตัดไปคัดส่วนแล้วพี่น้องนี่แหละบ่ คัด
เขาก็ซื้อที่เขาคนเขา
สมัยก่อนเพิ่น สมัยก่อนเพิ่นก็เอาไม้อันนี้ไปคัด
คน
หัวบ้านหัวสวนนี่พี่น้อง
เขาก็ซื้อซื้อถ้าซื้อเราจะหาบุญเลยมันลายดิน ดินเฮาค่ะ
ฮะ ถ้าซื้อไม้อันนี้นี่
พันหนึ่งต่อแสนหนึ่งบะ พันลำ
โอ้ถึงฮอดพันลำ
ก็บ่ได้หลายเด้ลูกพันลำไหมลำน้อยๆหนึ่งนะ
แล้วเขาสิตัดได้หั่นเด้
มีเยอะเขาก็ตัดตัดไปขาย
เออคันตัดตั้งตัดตั้งตัดไม้ก็หลายเนาะสุมหนึ่งก็หลายลำเติบไปเนาะ
โอ้ย สมยังได้น้อยๆก็
คันว่าตั้งตัดก็ได้หลายอยู่เด้พี่น้อง พันลำต่อแสนบ่ลำ
ราคาซื้อดอกกับเฮา
ลำห้าร้อยก็บ่ได้ซ้ำ
<laughs>
โอ้ยแม่เครือเพิ่นเลยก่อนนี่ค่ะแม่
หึ
กกส้มปูนบะ ไปใส่อ้อมบอนเนาะ
แม่นต้นส้มอันเกลือส้มปูนใบส้มปูน
ใบส้มปูนไปใส่อ้อมบอนแซ่บเลยพี่น้อง
แกะลูกนอนนี่
โอ้ยอ้อมจะหอยจุไปกับแซ่บกว่าแม่
เออ
เห็นยังไงอีแม่ บอนอ้อมใส่หอยจูบนี่ก็แซ่บก็เอ็ดอ้อมเธออันบอนเอาบ่หอยจูบนี่แม่
อ้อมใส่บอลกระแสะ อ้อมใส่ขี้เล็กกระแสะ
นี่เนาะพี่น้องฮู้แล้วสิอ้อมใส่หยังสิอ้อมใส่บอนจ้ะพี่น้องหรือว่าอ้อมใส่ขี้เหล็กนี่แหละ แล้วก็สิอันเอ็ดอันมันหยังก็ อ้อมต่างหากเนาะแบ่งอ้อมใส่ข้าวเบื่อจักหน่อยนึงแล้วก็อ้อมใส่บอนพี่น้อง
มันหลายอยู่
ใส่ขี้เหล็กอีพ่อบ่มักขี้เหล็กอีพ่อมักกินบอนมันหวานนี่สินะ
เออเพิ่นมากินบ่ ขี้เล็กเพิ่นบ่มักแม่ก็มักเด้อ
เดี๋ยวหั่นแหละ น้อยยาวๆก็เอาพี่น้องสมัยนี้ <laughs> มันอึดได้ยามนี้พี่น้อง
ยามกระแสะยามนี้
ยามนี้ยาวก็แซ่บเพราะว่ามันมันบ่คือยามนั้นเด้พี่น้อง
ก็เลยแอนนอนนึงค่ะ
เดี๋ยวอยู่อันฟังกันเด้
ตาเพียโอ้อันนั้นละ
เออ
นี่บะ
เออ นั่นแหละ
จัดการโน่นนี่ก่อน
ต่อไปแห่งสิหายากเด้พี่น้องงานเดือนสี่เดือนห้าพัดเดือนสี่เดือนห้าพัดนอกอันกระสะปงเลยนะ
แม่ กินนกซะอย่างนั้น
โอ้ยเฮาไปอัน
จะนอนกับนกข้าโป้
แถวนั้นเนาะสายไปแล้วก็สายหนองโคกฮะเพราะว่าเลยก็นอกกระสะฮะ อย่าเดินสองเดินสามนอกค่ากับโป้งเลยพี่น้องเอ้ยเนี่ยก็ได้กินนอกค่าแล้ว
ออกทีแรกเนี่ยไปหาขายว่าละ
ว่าเลยก็จะมาหาขายปลาปืด
มันแพงดิ
ไทยบุกี้ทำไมมาหาฮอดพี่ ไทยบ้านอื่นก็มาหาฮอดบ้านจนนี่พี่พี่น้องนอกค่านะ ฮอดยามชายพี่น้องไปหาสะออนมันหลาย
อืมแต่บ้านเฮานี่ก็หลายค่ะ
แม่นบ้านอื่นก็บ่ค่อยหลาย แต่สายหนองโคกก็หลายอยู่ก็นอกค่า
โอเคเยอะเยอะ นี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เฮงเฮงสิแม่บ่
ใหญ่แล้ว เฮ้ยนอนนี่ เด้นอนนี่นี่
โอ้หลายนอเติบอยู่เด้เนาะ แต่แม่นอพุ่นกับแม่พุ่นฝากพุ่น
แม่ นี่นอนนี่
เดี๋ยวกันเลย
นี่
โอ้เดี๋ยวพี่น้องสูบนี้หลายนอคัก อืดอืดเกาะก็จะไปหาเลาะปลาเลาะดงบ่ได้มาทำอาเจ้านี่มากับอีแมงได้เสย <laughs> แต่แม่ฝากพุ่นก็มี
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนอนโอ้สุมนี่หลายสุมนี่ นั่น
ได้เท่านั้นกับแม่พี่นอสั้นอยู่ฟังพี่
เดี๋ยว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 
เอาไปเฮือละนอนจ้ะพี่น้องสะออนมันหลาย
เอาไปโต๊ะเนาะเอา
หอยจุบตัวนี้กะ <laughs> ได้หลายเติบเลยพี่น้องใครยังพอได้เบิ้งคลิปกันลำไปเบิ้งคลิปก่อนหน้านี้ได้เด้อหอยจูบ งมหลายคักหอยจูบนะ
โอ้ ต่อเนี่ยพี่น้อง
อยู่กลางกลางพุ่นเออ
สอง
สองบะ โอ้สองแท้เฮียงกันเลย แม่แม่โอ้พุ่นพุ่นฟังพุ่น ฟังพุ่นก็มี ป้าเป็นห้าหกนอนผสมนี้ฮะ
พักมาก็เห็นโต๊ะมาเดียว
ฮักฮักมายังมานั่งปอก เด้
โอ้คนใจเลยนะ
โอ้สองสามมันก็เนี่ย
อืม
เฮียงกันเลยแม่
โอ้เฮงก็น่าสูง
เห็นบ้านนอนนั้นกะเฮียงกันเลย
นางล่ะเฮงเนาะมันนี้ละ เห็นไหม ก็เลยเห็นเลยนี่
เด้หันละบ่มันมีจะหาเออ สองนอเฮียงกันเลย โอ้สุมนี่เฮงขนาดแม่นยาวๆเพิ่นก็มีแม่ ยาวๆฟังพุ่นนะ พุ่นยาวๆพุ่น
เอาบดนี่ละ หาหาทาง
เฮียงกันแล้วแม่อีกนอนึงค่ะแม่พุ่น
อันนี้ เอาเลย
เฮียงกันนั่นแหละ เอาใส่นอยาวก็ใส่เอาบ้องมันใส่พี่น้อง อีกนอนึงอีกเฮียงกันอีก
มึงมือเอ๊ะโอ้เดี๋ยวโน่นนี่ค่ะ
นอสั้นบะ
อืม
ป้าสุบนี่หลายคักพี่น้อง ก็จะมาลักตัดเอาไม้พี่น้องอยู่อันนี้เป็นสวนบ้าวจอนนี่ เพิ่นมาลักตัดเอาไม้สอด เพิ่นมาตัดเอาแหละบักหลายเจ้าผู้ใดมาตัดเอาไม้ได้แม่เนาะ
อือแล้ว
ตัดเอากับบ่ได้หามบ่ได้ห่วงเด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดบ่นอยาวค่ะแม่ นั่นแหละครับว่า เบิดระบ่นอสั้นฮะ
<laughs> มือหูแหละซอกมือ
สอบเบิ่งดูแหวที่ดินค่ะแม่ฝากคุณฮะ
บดแล้วบอกค่ะ
ซุ่มข้างหลังเจ้าได้บ่มีบะเหลียวเบิ่งดูฮะ <laughs> เบิ่นเข้าไปเอาพี่น้องอยู่ครึ่งกลางสูงพุ่นนองามก็
โอ้กูไปจนอ้อ
ได้หลายนอเติบเลยพี่น้อง ปอกปอกวันนี้นะ กบจนขาด ของแท้สันโอ้ยเจ็บท้องห่มๆได้กินส้มเมื่อเช้านี้
ส้มเลยสั่นเสื้อปันมาข้างพูดเลยก็ได้
มาข้างอันนี้ก็หาพวกยากก็ได้มาข้างก็ได้ อยู่แต่หนองกะลานั่นหลายเนาะ มาข้าง หัวใจมาข้างไปพี่น้องเพิ่นเอามาปิ้นมาหมุนนะนะ มาข้างมากะบ้าเนาะ
เอ็ดเอามาข้างก็ได้
เออมาข้างเอาไม้แหลมเอาเลยเนาะเออ มาข้างเพิ่นเอาไม้แหลมเอาแล้วเพิ่นหมุนเพิ่นปิ้นเลยพี่น้อง มา
ตะกี้ลินโวลินมะข้างก็ สาวสมัยยังน้อย เดี๋ยวนี้เนอะเด็กน้อยลินโทรศัพท์เด็กน้อยเดี๋ยวนี้
โวดพอเลย โวดเป้านะพี่
คุดเอาแมงคิสุดมาแล้วก็เอาดิ้วอันนี้ละบ่ดิ้วน้อยบ่มาเอ็ด โปะ
เออ
กลางกลางก้อยบ่ติดติดติดเธอกันแล้วก็
เออหูอยู่โวด
เอาขี้สุดติดเธอกลางเครื่องแล้วก็ติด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 ใส่
ติดแล้วก็เป้าพี่น้องโวดโวดเลยพี่น้องคัก
เป่าแล้วก็แกล้งแข่งเดียวละของไผ่ไก่ <laughs> ตะกี้ลิ้นนะจ๊ะ พากันไปขุดอนน้ำพูน
ขี้สูด ขุดน้ำหัวมากินเดี๋ยวนี้
เอ็ดโบลินโบลินว่าวลิน นั่น มากะบ้า สมัยจี้มันบ่มีโทรศัพท์คือเดี๋ยวนี้
อืมแม่สุดมันบักหลายสุดมันก็มีก็ เดี๋ยวไปเห็นอยู่พี่น้องสุ่มข้างๆมีนออยู่
ยินมาเก่งกี่รุ่นนะสมัยตะกี้
ป้าสุ่มนี้หลายนอคักพี่น้องได้แบบ ได้แบบสุ่มนี้จักสามนอพอแกงเลย ตัวนั้นน้อยเขาเอ็ดมักเจอกี่รุ่นมักเลย
ม่วนนะนี่ไอ้ตะกี้นะ
เอ็ดมันเลยก็มักมอนซ่อนผ้าพี่น้องเอ็ดอันแกงเกิบแกงกระโปะ <laughs> ตอนสมัยยังน้อยแกงคือกันแล้วก็ให้
เข้ากับมาหันแข้งเดียวของผู้ซีนานลง ของเพื่อนนานเศร้านานปิ้นกับชนะ <laughs> ใส่เสื้อพันเสื้อแล้วก็หัน
หมาอีแม่ก็ตั้งตัวเหาะ ลูกสาวลาเพิ่นก็ได้ ไปเก็บหอยกับ พาแต่น้ำไปน้ำคุณ โอ้กระปูออกแม่แม่
นางเข้าไปกันเลย
กระปูเขาได้หลายตัวเติบไปนะกระปูกะ
ใจเย็นๆ
จุดเตอร์เพิ่นเบิด
ไปมาบ่ให้เสียเที่ยว
เห็นอย่างบ่ให้เบิดติ
<laughs>
แต่จะน้อยพาพี่น้องไปเก็บมะกอกแต่พี่น้อง
มาแต่ของกินเนาะได้มาแล้วไกลบ่ไกล
อืมไก่เติบเลยพี่น้องเอ้ยคือสิมาฮอด นี่ก็จนสวยแล้วนี่
ท้องห้องแล้วปะ จอกจอกแล้วปะ
อืมท้องก็เริ่มห้องอ่ะเด้
โอดเอาโอดเอา เราก็ได้เมือแล้วลูก โอ้ยลุงฮะสี่ห้านอกนี่ ป้าสุมนั้นฮะ
เออ เออ
เอาสุมนี้มาเอาสุมนี้มานี่
ไปไปพี่น้องไปเอาสุ่มนั่น
นี่
อืมเขาเรียกว่าแหนงมันก่อนให้นอกมัน
นี่ มันได้ละ
โอ้ย สี่นอพี่น้อง หันเจ้าเจ้าเลยพี่น้องเห็นมาแล้วมาแล้ว
แต่มันบ่ทั้งอันนี้
นนอนบ่ทั้ง
ถูกนี้
เจ้าตัดมันละมันบ่งามเออ
บ่งาม
ซอนหน่อไม้ซอดมันนอใหญ่แถวนี้พี่เอิญก้านลำมันไหมพี่น้องลำมันลำใหญ่ใหญ่
พูดนอนนอนง่ายๆสิ
โอ้ฝั่งพ้นห้านอสุมนี้นะแม่เนาะ ได้ตั้งว่าห้านอหกนอพี่น้องเอ๋ย
ผมเมื่อกี้ยังหลาย ตัวนี้ก็ได้ มาบักง่ายนอนนี่ง่ายก็โม่
ป้าดตัวพุ่นนอใหญ่ให้พี่น้องมาเบิ่งกันว่าใหญ่ส่ำใดพี่น้อง ป้าดนอใหญ่กันหมู่นอนี่ นี่พี่น้อง แต่มันบ่อันนั้นแม่นเนาะมันบ่ทั้ง
มันบ่
ป้องมันบ่ยาว
<coughs> บอกมันบ่ยาว
มันบ่งามสุดนี้นะ
ไปมันหาสมไหม
กำลังเงินมากอกแต่พี่น้อง
น่าเอา
โอ้เป็นพวงเลยพี่น้องมามา <laughs> มามาลงมาลงมา โอ้ยแม่ นี่พี่น้อง ไปแม่ไปเก็บเอาอยู่เนื้อพุ่นนะอย่ามัน อยู่เนื้อล้นแล้วก็
ลดแล้ววะ
เออ
เอา
มันสุกก็จะซะ เอาแม่หงเปียเจ้าฮะ
เอาไม่ชุกนี่ ไม่ดิบเอาบะ
มันดิบไม่สุกเอาเมื่อไหร่ปนกัน ไปครับไปเก็บเนื้อ
ไป
มาพี่หน่อยแม่
นะ ไปที่แบบ
เอาแม่เข้าไปพี่น้องเก็บมากอก
เขียนทีเดียวนะตาให้บดี
พูนเป็นกองข้างหน้าเจ้าคนไหนปกีฬาเห็นบ่
โอ้หล่นไหลไหลไหลนี่ ว้ามันสุกเลยเนาะ
มันสุกแล้วพี่น้องสุกจนล้นเลย แม่เหยียบเข้าไปแล้วก็มีนี่
สุกเลยก็เอาไปเลี้ยงเบาบ่
เอาแต่สุกธรรมดานี่บ่ เลี้ยงกับเอารถนะ
ไปเลยค่ะ
มันบนเน่าแล้วก็เอารถนะ พอปะให้มันสุกยังเอาอีกว่าใส่ลงมาจนสุกล้นจนสิเบิดเลย
ข้างหลังอีโก้ถึงไปไปได้เลยค่ะ
หลายก็ได้หึงหัวจังนะครับว่าต่ำแม่อันนี้ฮะ
อืม
ตามให้ตั้มว่าหึงหัวนี่
นี่นะ
แม่นเอาบังริบแน่พี่น้องหึงหัวแล้วก็บักกะหลาย
มันสุกไปมันก็ กุ้มบดนเนาะ
อืมบังริบมันกุ้มโดนก่อน พอเอามือปักตู้เย็นเด้ กุ้มให้โดนมา เก็บเก็บจ้ะพี่น้องเก็บไปทางซีเมนต์เอา คนเข้าไปพี่น้อง นี่ก็อยู่สวนฟาร์มงัวบ้านอยู่นี่แหละแต่ว่าดินตอนนี้ฮั่นตอนนี้บ่เลี้ยงงัวดินอยู่ตอนพุ่นตอนนี้ให้เพิ่นเลี้ยงเพิ่นเสริมเลี้ยงก็เลี้ยงแต่ว่าปีนี้กะสิบ่ให้เลี้ยงนั่นแหละใครไม่ทุนก็ว่าสิปลูกยางพี่น้องแต่ว่าใครบ่มีทุนแล้วก็เจ้ากันไป ว่าสิปลูกต้นยาง ยางพารานะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ยางพาราขึ้นราคาอยู่พี่น้องบ้านจนนี่กับบ่แพงบ่ถูกโลนึง โลนึงสี่สิบบาทพี่น้องหรืออยู่อัน หรือว่าสิบพันกีบเนาะ ตอนโลเก้าพันแม่นเนาะ แปดเก้าพัน บัดนี้ก็โลนึงสิบพันเลยพี่น้องหรือว่าเป็นเงินบาทกะสี่สิบบาทจนนี้ผมว่าอยู่ฝั่งไทยท่านเป็นโลเท่าใดเนาะเดี๋ยวนี้ แต่อยู่บ้านจนนี้ฮันโลนึงสี่สิบบาท อยู่พุ่นคือสิแพงกว่าฝั่งนี้ตีพี่น้อง
เห็นอะไรไหม
เก็บไปจักหน่อยก่อนเลย เบิดละบาท เอาเดี๋ยวพี่น้องนั่งยังบุสุกก็
มากว่าเห็นนี่นะคะ บ่งามบ่งามบ่เอา
เอาเรื่องงามๆมาใส่แม่ว่า <laughs> ตัวนี้ก็ขอขอบใจ เอฟ ซี เบิร์ดสุขูสุขคนนะพี่น้องเนาะกราบขอบใจจากใจจริงที่คอยพักหนุนเด้อพี่น้องเด้อจังใดก็อย่าฟ้าวทิมฟ้าวปะบ่าวจอนนี่คอยให้กำลังใจคอยเสียต่อไปเด้อพี่น้องเด้อซอยดันดันให้เจ้าได้เฮ็ดคลิปออกมาแต่ต่อไปแน่ จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวจอนนี่เด้อสุดท้ายจอนนี่ก็ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้พี่น้อง สุดท้ายก็กราบคำว่าสบายดี
สบายดี